สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน กลับมาพบกับ Kru Pui อีกแล้วนะคะ ในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์ในท้องถิ่น วันนี้นะคะ Kru Pui จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Google Map ในการสำรวจสถานที่ เส้นทาง และระยะทางในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆกันค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า Google Map คืออะไร Google Map คือบริการของ Google ที่ให้บริการด้านแผนที่ผ่านระบบออนไลน์ ในปัจจุบันสามารถทำงานแบบออฟไลน์ โดยไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ Google Map ช่วยในการนำทางแบบเลี้ยวต่อเลี้ยวได้ในแบบที่เข้าใจง่าย โดยจะแสดงเส้นทางและใช้ข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์เพื่อหาเส้นทางที่ดีที่สุดไปยังจุดหมายปลายทาง เมื่อเราใช้การนำทางด้วยเสียง นักเรียนจะได้ยินการแจ้งเตือนของการจราจร จุดที่ต้องเลี้ยว ช่องทางที่ควรใช้งาน และยังมีการแจ้งเตือนเมื่อพบเส้นทางที่ดีกว่าอีกด้วยนะคะ ประโยชน์ของการใช้งาน Google Map นะคะ ก็มีอยู่มากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น สามารถค้นหาสถานที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ค้นหาชื่อถนนและทางแยกต่างๆของเส้นทางการจราจรได้ ค้นหาร้านอาหารในพื้นที่ที่เราต้องการได้ สามารถประชาสัมพันธ์สถานประกอบการทางธุรกิจต่างๆ สามารถย่อหรือขยายแผนที่ทั่วโลกให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและเล็กลงได้ค่ะ สามารถวางแผนเส้นทางการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆล่วงหน้าได้ สามารถทำแผนที่หรือเส้นทางไปยังบ้านของตนเอง รวมถึงปักหมุดเป็นสถานที่โปรดปรานได้ด้วยค่ะ นักเรียนยังสามารถดูและมองเห็นแผนที่ต่างๆทั่วโลกได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เป็นต้น ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของการวัดระยะทางโดยการใช้ Google Map กันค่ะ อันดับแรกเลยให้นักเรียนเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Map ค่ะ โดยการคลิกที่ไอคอน Google Map นะคะ ดังลูกศรในหมายเลขที่ 1 ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนกดในช่องค้นหา ดังลูกศรในหมายเลขที่ 2 นะคะ และพิมพ์ชื่อสถานที่ที่เราต้องการวัดระยะทางในลูกศรหมายเลขที่ 3 ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนคลิกที่เส้นทาง ปุ่มเส้นทางนะคะ จะปรากฏอยู่ในหมายเลขที่ 4 ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปแบบของการเดินทางค่ะ บน Google Map นะคะ ก็จะแสดงรูปแบบของการเดินทางอยู่หลากหลายรูปแบบเหมือนกันค่ะ ดังที่แสดงอยู่ในรูปภาพบริเวณลูกศรหมายเลขที่ 5 นะคะ เมื่อสังเกตแล้วให้นักเรียนปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเดินทาง เป็นรูปแบบการเดินทางที่เหมาะสมแก่การใช้งานค่ะ โดยนักเรียนอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเดินทาง เป็นรูปแบบของการเดินทางแบบรถยนต์ก็ได้นะคะ ดังที่แสดงอยู่ในลูกศรหมายเลขที่ 6 ค่ะ เมื่อปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่บริเวณลูกศรหมายเลขที่ 7 ค่ะ Google Map จะแสดงระยะเวลาและเส้นทางของการเดินทางครั้งนั้นๆค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของการสำรวจเส้นทางโดยการใช้ Google Map กันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนเข้าแอป Google Map พิมพ์ค้นหาสถานที่ที่เราต้องการจะสำรวจในแถบค้นหา ดังที่แสดงอยู่ในลูกศรหมายเลขที่ 1 ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อระบบค้นหาสถานที่เจอแล้ว มันจะขึ้นเป็นหมุดสีแดงปักอยู่ ดังที่แสดงอยู่ในลูกศรหมายเลขที่ 2 ค่ะ จากนั้นนะคะ กดที่สัญลักษณ์ตามรูปแล้วเลือก Street View ค่ะ จากนั้นนะคะ เส้นสีฟ้าจะปรากฏขึ้นมา เราสามารถแตะหน้าจอลงไปยังตำแหน่งเส้นสีฟ้าที่ต้องการ และเลื่อนหน้าจอเพื่อเดินสำรวจได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการใช้ประโยชน์จาก Google Street View ในการสำรวจเส้นทางหรือสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้น จะช่วยให้เราเห็นบรรยากาศโดยรอบพื้นที่ในเบื้องต้น เป็นการช่วยลดปัญหาในการหลงทางได้มากขึ้นค่ะ เพราะเราสามารถดูและจดจำตำแหน่งของสิ่งก่อสร้างหรือจุดที่โดดเด่นเอาไว้ล่วงหน้าได้ค่ะ ถึงเวลาทำกิจกรรมกันแล้วค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเที่ยวไปในถิ่นเรา ถิ่นของเรานะคะ ก็คือแม่กลองหรือเมืองสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลย ให้นักเรียนเปิดใช้งาน Google Map และลงชื่อเข้าใช้งานด้วยอีเมลค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นการค้นหาสถานที่ สถานที่ของเราในวันนี้ครูกำหนดให้เป็นอุทยานร2ค่ะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อสถานที่ลงในแถบช่องค้นหานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการบันทึกให้เป็นสถานที่ติดดาวค่ะ ในการบันทึกให้เป็นสถานที่ติดดาวนั้น ให้นักเรียนกดไปยังปุ่มด้านล่างนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในกรอบสีแดงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการค้นหาสถานที่เพิ่มเติมเพื่อปักหมุดนะคะ สถานที่เพิ่มเติมแห่งที่ 2 ก็คือดอนหอยหลอด และแห่งที่ 3 คือตลาดน้ำอัมพวาค่ะ ให้นักเรียนค้นหาสถานที่เพิ่มเติมต่างๆเหล่านี้ และบันทึกให้เป็นสถานที่ติดดาวตามลำดับค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกไปยังสถานที่แต่ละแห่งเพื่อศึกษารายละเอียดต่างๆ เช่น เวลาเปิดปิด ราคาเข้าเยี่ยมชม รูปภาพ และวิดีโอที่มีคนรีวิวไว้ค่ะ 4. เราจะจัดทำเส้นทางการเดินทางโดยรถยนต์ โดยเราจะเริ่มเดินทางจากโรงเรียนเมืองสมุทรสงครามไปยังดอนหอยหลอดนะคะ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยให้นักเรียนคลิกเลือกสถานที่ติดดาว ดังที่ปรากฏอยู่ในหมายเลข1นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกดอนหอยหลอดค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเส้นทาง เลือกจุดเริ่มต้นหรือคลิกบนแผนที่ไว้เป็นโรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม และเลือกการเดินทางเป็นการขับรถ ดังที่ปรากฏอยู่ในหมายเลข3ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเพิ่มเส้นทางการเดินทางโดยรถยนต์ จากอุทยานร2ไปดอนหอยหลอด จากนั้นไปต่อที่ตลาดน้ำอัมพวา นักเรียนสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่มเพิ่มจุดหมาย แล้วคลิกเลือกบนแผนที่เป็นดอนหอยหลอด ดังที่ปรากฏอยู่ในหมายเลขที่1ค่ะ ต่อมาคลิกที่ปุ่มเพิ่มจุดหมาย แล้วคลิกเลือกบนแผนที่เป็นตลาดน้ำอัมพวา ดังที่ปรากฏอยู่ในหมายเลขที่2นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่มรายละเอียด เพื่อดูรายละเอียดของเส้นทางการเดินทาง ดังที่ปรากฏอยู่ในหมายเลข3ค่ะ 6. เราจะมาทำการศึกษาระยะทางของเส้นทางการเดินทางนะคะ จากรายละเอียดเส้นทางการเดินทางที่ได้จาก Google Map ในข้อที่ 5 ให้นักเรียนระบุระยะเวลาและระยะทางในการเดินทางจากสถานที่ 1 ไปยังสถานที่ 1 ตามเส้นทางที่เลือกลงในแผนผังนะคะ จากแผนผังกำหนดให้จุดเริ่มต้นเป็นโรงเรียนเมือง และเดินทางไปยังอุทยานร2เป็นสถานที่แห่งแรก เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางออกจากอุทยานร2ไปยังดอนหอยหลอดเป็นสถานที่ที่ 2 จากนั้นเดินทางออกจากดอนหอยหลอดไปยังตลาดน้ำอัมพวาเป็นสถานที่สุดท้ายของเส้นทางการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ 7. สถานการณ์ ถ้าเดินทางออกจากโรงเรียนเมืองไปยังอุทยานร2เป็นแห่งแรก หลังจากนั้นต้องการรับประทานอาหารที่อยู่ระหว่างทาง ก่อนที่จะไปเที่ยวที่ดอนหอยหลอดเป็นแห่งที่2 แต่จะให้นักเรียนช่วยเลือกร้านอาหารโดยใช้ข้อมูลร้านอาหารที่แนะนำใน Google Map นักเรียนสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1. คลิกเลือกบนแผนที่เป็นดอนหอยหลอด แล้วคลิกเลือกรายการที่อยู่บนแถบด้านบนให้เป็นร้านอาหารดังที่ปรากฏอยู่ในหมายเลข1ค่ะ จากนั้นให้คลิกดูรายละเอียดของร้านอาหารแต่ละร้าน เช่น รูปร้านอาหาร เมนูอาหาร และการรีวิวร้านอาหาร ดังที่ปรากฏอยู่ในหมายเลข2และ3ค่ะ ได้เวลาทำแบบฝึกทักษะกันแล้วค่ะ แบบฝึกทักษะของเราในวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกปฏิบัติการใช้ Google Map โดยการสำรวจเส้นทางการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในท้องถิ่นที่นักเรียนรู้จักมาอย่างน้อย 3 แห่ง พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลระยะทางที่ใช้ในการเดินทางเป็นหน่วยกิโลเมตรและเมตรลงในสมุดค่ะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการใช้ Google Map สำรวจสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในท้องถิ่นของเรา ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ